สารพันแจ่มสมัย พวกดิฉันจะบรรยายเรื่องพิษภัยของยาบ้า เรื่องพิษภัยของยาบ้า คนติดตามถึงตายส่วนคนขายติดตาราง ชีวิตจะ พลังถ้าใครยังลงมัวเมา ถ้าใครยังลงมัวเมา เดี๋ยวนี้มีมากล้นเยาวชนที่โง่เขลา ติดกันจนมัวเมาโดยรู้เท่าไม่ถึงการ โดยรู้เท่าไม่ถึงการ บางคนเข้าใจว่าเสพแล้วพา มันขยัน อันที่จริงภายมันยาบ้านั้นบ่อนทำลาย ยาบ้านั้นบ่อนทำลาย ตายไป ก็มักมีเสียสติ ก็มากลาย เงินทองก็ชิบหายทางร่างกายก็ผอมโซ ทางร่างกายก็ผอมโซ อย่ามัวหลงงมงายเดี๋ยวจะตายไม่รู้ตัว อย่าทำเป็นคนโง่หยุดรวมตัวกันเสียที หยุดรวมตัวกันเสียที เลิกกันเสียเถิดนานอย่าบา เสียงปรี ลดลากันเสียที อย่าบริพาชีพหาย อย่าบริพาชีพหาย อนาคตจะสดใส ประเทศไทย จะเจริญ มัวเพลินแต่อย่ามา ชาติเรา นาจะล่มจม ชาติเรานาจะล่มจม พวกเรามารวมใจช่วยต่อต้านรณรงค์ ประเทศไทยจะยืนยงจะมั่นคงตลอดกาล จะมั่นคงตลอดกาล
เสียงปรบมือสวดๆหน่อยนะครับ มาได้ที่สองจังใดเนาะ ซอยอันใส่สอยไข่หมูกับใส่คือกัน เข็มกัดกับกัดคือกันเสือกับคือกันคือกันหอดดอกไม้ใส่ผง สินกับไปสีทางเดียวกัน นี่ครับเพิ่งเป็นตัวอย่าง ต้มหูกับยังใส่ต้มหูหมูคือกันเด้บัดนี้แม่ <laughs>
สารพันแจ่มสมัย พวกวิชานจะ บรรยายเรื่องพิษภัยของยาบ้า เรื่องพิษภัยของยาบ้า คนที่ตามถึงตายส่วนคนขายติดตาราง ชีวิตจะ พลังถ้าใครยังลงมัวเมา ถ้าใครยังลงมัวเมา เดี๋ยวนี้มีมากล้นเยาวชนที่โง่เขลา ติดกันจนมัวเมาโดยรู้เท่าไม่ถึงการ โดยรู้เท่าไม่ถึงการ บางคนเข้าใจว่า เสพแล้วพา มันขยัน อันที่จริงภัยมหันยาบานั้นบอนทำลาย ยาบานั้นบอนทำลาย ตายไป ก็มักมีเสียสติ ก็มากลาย เงินทองก็ชิบหายทางร่างกายก็ผอมโซ ทางร่างกายก็ผอมโซ อย่ามัว หลงงมงายคิ ยวจะตายไม่รู้ตัว อย่าทำเป็นคนโง่หยุดรวมโตกันเสียที หยุดรวมตัวกันเสียที เลิกกันเสียเถิดนานอย่าบา สิ่งอปรี ลดลากันเสียที อย่าบดีพาชีพหาย อย่าบดีพาชีพหาย อนาคตจะสดใส ประเทศไทย จะเจริญ มัวเพลินแต่อย่ามา ชาติเรานาจะล่มจม ชาติเรานาจะล่มจม พวกเรามารวมใจ ช่วยต่อต้านรณรงค์ ประเทศไทยจะยืนยงจะมั่นคงตลอดกาล จะมั่นคงตลอดกาล
เสียงปรบมือสวดๆให้นะครับ มาได้ที่สองจังใดเนาะ ซอยอันใส่สอยไข่มุกกับใส่คือกัน เข็มกัดกับกัดคือกันเสือกับคือกันคือกันหอดดอกไม้ใส่ผง สินกับไปสีทางเดียวกัน นี่ครับเบิ่งเป็นตัวอย่าง ต้มหูก็ยังใส่ต้มหูหมูคือกันเด้บัดนี้แม่ <laughs>